เอาไว้จำตอนเด็กๆได้ไหม ที่เราสองคนมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันที่นี่
ครั้งแรกที่เรามาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน เป็นวันเกิดของอาชิง
สิบหกปีแล้วนะเว้ย จำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จำได้สิ ไม่เคยลืมเลย
เจ้าพิง คิดถึงเลย
เราไม่ได้กลับมาแล้วนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เรามาครั้งเนี้ย เรากะจะมาขออาฉิงแต่งงาน
อาฉิงเนี่ยนะรู้ว่าแกรักเขามากแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ รักของแกเนี่ยมันคืออะไรอย่างฉันเนี่ยนะรักอาเว่ยมาก
แต่อาเว่ยไม่ได้รักแกแบบนั้นฉันรู้
ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะกำหนดหนทางได้
ครูหนุ่มชนนี่เหรอ กำหนดได้
อาชิง
ขโมยอีลบความ
ฮะ
ต่อไปนี้ เราคงมองไม่เห็นอะไรอีกแล้ว แม้แต่หน้าอาชิง
นี่บอกตรงๆนะเราไม่ได้รักเธอแบบนั้นเลย
แต่อาชิงก็ไม่ได้รักเธอแบบนั้นเหมือนกัน
ลองมาเป็นแบบกมลดูบ้างไหมจะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง
เอาจริงๆนะอาชิงอาชิงจะทนอยู่กับคนตาบอดอย่างนี้ตลอดไปเหรอมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะ
ยังไงมันก็ไม่หายเว้ย ตาบอดแล้ว
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูจะขอดูแลกมลไปตลอดชีวิตค่ะ
ชีวิตคนบางคนก็เหมือนกับเส้นขนาน กลับพบว่าความจริงมันไม่มีวันมาบรรจบกันได้เลย
ไม่อยากเป็นแบบนี้เลยเนาะ มันผิดด้วยเหรอที่เว่ยจะรักอาชิงมากที่สุด ในชีวิตนี้
มันทำให้ผมได้รู้ ว่ารักที่แท้จริงมันคืออะไร
คิดดูดีๆนะ ระหว่างความรัก กับความเห็นแก่ตัว ใกล้กันนิดเดียวเอง